สวัสดีครับผม PjMok Channel เรื่องราววันนี้เนี่ยต้องรีบพูดอย่างโดยด่วนนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่อาจจะเรียกได้ว่าสะเทือนวงการ YouTube เลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าล่าสุดฮะช่องของพี่บี้เดอะสกาหรือว่าช่องพี่บี้เนี่ยก็โดนแฮกเกอร์มือดีครับเข้าไปทำการแฮกเข้าไปในช่องของเขาแล้วก็ทำการเปลี่ยนชื่อฮะจากบี้เดอะสกากลายเป็น Binance บี เอ็น บี ไม่พอฮะเข้าไปเปลี่ยนชื่อไม่พอคือยังจะทำการลบคลิปบางตัวออกไปอีกแล้วก็ไล่เปลี่ยนหน้าโปรไฟล์ของพี่บี้ออกไปจนหมดเกลี้ยงเลยไม่เหลืออะไรเลยฮะแทบจะเรียกได้ว่าโล่งเลยคือไปนั่งดูคลิปย้อนหลังเนี่ยทราบว่าพี่บี้เนี่ยก็คือกำลังจะนอนก็คือยังไม่รู้หรอกว่าช่องตัวเองกำลังโดนแฮ็กแต่ว่าจู่ๆครับก็มีสมาชิกและแฟนคลับครับโทรไปแจ้งว่าพี่บี้ช่องพี่โดนแฮ็กบี้ครับจำเป็นต้องลุกขึ้นไปตรวจสอบว่าจริงไหมปรากฏว่าเป็นเรื่องจริงตอนแรกอ่ะหมอเห็นคลิปใน TikTok หมอยังคิดเลยว่าเออพี่บี้อำเล่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอไปเช็คจริงเฮ้ยมันเป็นเรื่องจริงนี่หว่าแล้วแบบมันเป็นอะไรที่แบบว่าสะเทือนใจมากเลยเว้ยเพราะว่าเราอ่ะติดตามช่องพี่เขามานานมากตั้งแต่สมัยเขาเปิดช่องแรกๆแบบ lip sync เพลงอะไรอย่างเงี้ยคือก็ต้องบอกก่อนว่าก่อนที่เขาจะมีวันนี้ได้อ่ะเขาต้องผ่านอะไรมาเยอะมากหลาย mission แบบอุปสรรคคือแบบเยอะมากๆกว่าจะมีวันเนี้ยเราพูดได้เพราะว่าเราก็ทำ YouTube เหมือนกันแล้วเราก็รู้เลยว่าการจะผ่านอะไรตรงนี้มาได้อ่ะมันต้องผ่านอะไรมาเยอะมากเว้ยโดยเฉพาะจำนวนผู้ชมครับสิบสองล้าน sub เนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ง่ายที่หลายคนจะมีได้อย่างบอกเองมีหนึ่งล้าน sub หมอยังว่าเป็นอะไรที่แบบว่ายากโคตรยากเลยอะแต่อันเนี้ยช่องของพี่บี้ฮะมีสิบสองล้าน sub ซึ่งเป็นอะไรที่เยอะมากๆเลยทีนี้ฮะมันก็เข้าคำถามว่าอ้าวทำไมจู่ๆช่องถึงโดนแฮกได้อันเนี้ยยังไม่ได้ออกมาแถลงนะครับว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรแล้วเกิดขึ้นได้ยังไงแต่ช่วงนี้เองครับถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยมันจะมีการส่งลิงก์แปลกๆครับไปทางแชทต่างๆไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Messenger อะไรอย่างเงี้ยซึ่งล่าสุดที่หมอเห็นก็คือเป็นโลโก้ของ YouTube เลยอ้างว่าเป็นข้อความจาก YouTube หรือบางคนนะฮะอาจจะได้รับเป็นอีเมลไปทางอีเมลขยะหรือบางคนจะเป็นอีเมลที่ขึ้นหน้าฟีดปกติเลยอย่างเงี้ยซึ่งก็มีลิงก์ให้กดเข้าเหมือนกันนอกจากนี้นะครับจะว่าไปแล้วในอดีตก็มีการออกมาเตือนเหมือนกันนะครับว่าการจะไปใช้ Wi-Fi ฟรีหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าบางครั้งการออกไปข้างนอกไปเชื่อมต่อของฟรีๆเนี่ยอาจจะได้ของไม่ดีติดตัวกลับมาด้วยเช่นไปต่อ Wi-Fi ฟรีที่มีการดักรหัสดักข้อมูลผ่านการเชื่อมต่อ Wi-Fi หรืออะไรอย่างเงี้ยรวมทั้งการไปโหลดแอปพลิเคชันติดตั้งด้วยตัวเองแบบ เอ พี เค อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเพื่อใช้ในการโกงเกมอะไรประมาณนั้นนะฮะพวกนี้ก็จะมีของแถมติดมาด้วยเหมือนกันคือเอาล่ะต้องบอกตรงๆว่าการจะโดนแฮกข้อมูลได้เนี่ยมันก็มีมาหลากหลายช่องทางมากๆคือมันต้องใช้ความระมัดระวังรวมทั้งกลุ่มพวกนั้นน่ะเขามักจะใช้แบบคนที่มีความโลภเช่นแบบโปร Free Fire โปร พี บี โปรนั่นโปรนี่ให้ใช้ฟรีๆนั่นแหละแต่ว่าความจริงอ่ะหลังบ้านของพวกเขามีการเขียนโค้ดบางอย่างขึ้นมาดักข้อมูลเราและข้อมูลทั้งหมดนี้มันก็เป็นข้อมูล basic อยู่แล้วนะครับที่คนใช้งานคอมพิวเตอร์แบบก็จะรู้กันว่าเป็นสิ่งที่ฟรีแต่มีของแถม รวมทั้งเราก็จะเห็นข่าวบ่อยมากตามทีวีหรืออะไรเงี้ยนะฮะ อันนี้คือหมอพูดเนี่ยเพราะว่าเผื่อตอนนี้ใครกำลังใช้บริการพวกนี้อยู่ก็พยายามที่จะแนะนำว่าให้เลิกดีกว่านะครับ เพราะว่าอาจจะได้ไม่ต้องเกิดปัญหาแบบนี้ หรือบางครั้งบางคนอาจจะโชคร้ายนะครับ เพราะว่าอาจจะโดนเจาะฐานข้อมูลจากแฮกเกอร์ต่างประเทศแบบมาเจาะข้อมูลของ YouTube หรือ Google อะไรก็แล้วแต่ ซึ่งอันนี้หมอบอกตรงว่าหมออาจจะไม่มีความรู้ตรงนี้ว่ามันเจาะยังไงอะไรยังไงนะฮะ ซึ่งเรื่องราววันนี้มันก็เป็นข้อมูลที่ทำให้เราครับต้องระมัดระวังตัวเองให้ได้มากที่สุด รวมทั้งการสมัครอะไรก็แล้วแต่ฮะเราต้องแบบพยายามตั้งรหัสให้มันยากๆเข้าไว้ สุดท้ายนี้นะครับหมอเองก็ยังรู้สึกสะเทือนใจอยู่เลย เกี่ยวกับเรื่องราวของช่อง พี่บี้ที่ว่าโดนแฮ็กเข้าไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่องทางทำมาหากิน มันเป็นแหล่งที่เอาไว้พบเจอกับผู้คนมากมาย มันเป็นเหมือนกับบ้านหลังโตๆที่เราแบบมีความสุขร่วมกัน มันเป็นเหมือนกับ signature อย่างหนึ่งเกี่ยวกับตัวเราใช่ไหมฮะ ที่สำคัญนะบ้านหลังนี้ไม่ได้เป็นบ้านของพี่บี้หลังเดียว แต่ว่าเป็นบ้านของพี่บี้กับทีมงานรวมทั้งเป็นบ้านเหมือนกับมีพวกเราที่เป็นคนดูอ่ะ เวลาเราเครียดเวลารู้สึกแย่แล้วก็เข้าไปดูแล้วก็จะมีความสุขร่วมๆกันว่าจะเป็นคนดูกับคนทำคอนเทนต์อ่ะใช่ไหมฮะ แต่พอวันนี้เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าบ้านที่เราสร้างมากับมืออ่ะมันถูกใครก็ไม่รู้ว่าเข้าไปในบ้านแล้วก็ไปทำลายข้าวของ ซึ่งมันรู้สึกถึงความเศร้า มันรู้สึกถึงความเจ็บปวด มันรู้สึกถึงอะไรหลายอย่างที่มันทำมาหลายปีแล้วมันเป็นแบบนี้ คือเอาล่ะ ถ้าเราเปรียบเทียบเป็นบ้านอ่ะ ถ้ามันมีคนขึ้นบ้านเราหรือว่ามีโจรขึ้นบ้านเราอ่ะ มันก็ยังมีความหวังไงว่าตำรวจอาจจะไปจับโจรได้ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นบ้านที่อยู่แบบนามธรรมอ่ะ แล้วใครก็ไม่รู้อ่ะ ไม่ใช่คนไทยหรือใครก็ไม่รู้เข้ามา จับตัวไม่ได้แล้วไม่รู้มันเป็นใครอีกอ่ะ มันเหมือนกับว่ามันจะอยู่ภายใต้ความระแวงว่ามันจะมาอีกทีเมื่อไหร่ แล้วมันเกิดขึ้นเพราะอะไรสุดท้ายแล้วเนี่ย เราก็จะไม่รู้เลยว่าบ้านเรามีคนอื่นเข้ามาในบ้านมันเกิดขึ้นเพราะอะไร เพราะมันจะไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับว่าไอ้คนที่เข้ามาในบ้านเราอ่ะมันเป็นใครมันมาจากไหน เอาตรงๆแหละ ตอนนี้พี่บี้เองก็คงรู้สึกแย่กับสิ่งที่เกิดขึ้นมากๆ และดิ่งมากๆ เรานะฮะในฐานะที่ว่าเป็นแฟนคลับเขามาค่อนข้างยาวนานเนี่ยก็ต้องให้กำลังใจเขานะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่บี้เดอะสกานะครับ แล้วก็ทีมงานด้วย ทางนี้ก็จะนำสิ่งที่พบเจอจากช่องพี่บี้นะครับไปทำการระมัดระวังตัวเองเพิ่มมากขึ้น ย้ำนะทุกคนก็พยายามอย่าไปกดลิงก์แปลกๆ ใครส่งอะไรเข้ามาในแชทก็อย่าไปกดเข้าไปนะครับ เพื่อป้องกันเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจำไว้นะครับว่าของฟรีไม่มีในโลก บางทีมันมีฟรีแต่ว่าหลังบ้านของโปรแกรมเหล่านั้นมันมีโค้ดอะไรแปลกๆที่ทำให้เราต้องเสียข้อมูลบางอย่างไป โดยที่เราไม่รู้ตัวเองนะฮะ ฉะนั้นก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังกันนิดนึง สุดท้ายนี้ก็ต้องรอพี่บี้ออกมาแถลงนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับช่องเขาแล้วกลุ่มนั้นคนนั้นเข้าไปในช่องเขาได้ยังไง เพื่อเป็นแนวทางในการหาวิธีป้องกันตัวเราเองจากบุคคลที่ไม่หวังดีแบบนี้นะฮะ รวมทั้งมีความหวังเป็นอย่างสูงนะครับว่าพี่บี้จะสามารถที่จะกู้ช่องตัวเองกลับมาได้เป็นปกติแล้วก็สามารถฟื้นฟูช่องตัวเองได้อย่างเร็วไวนะครับ สุดท้ายแล้วก็ย้ำคำเดิมนะครับว่าใครส่งลิงก์อะไรเข้ามาหรือว่าเจออะไรแปลกๆหรือเฉพาะอาจจะเป็นรูปลามกอนาจารหรือว่าอะไรก็ตามที่นะครับว่าฟรีๆเนี่ยอย่ากดเข้าไปเชียวนะครับเพราะว่าอาจจะมีของแถมติดมาให้ด้วยก็เป็นกำลังใจกับพี่บี้แล้วก็ทีมงานเหมือนเดิมนะครับแล้วก็หวังว่าจากคลิปวันนี้เองก็จะสามารถเป็นแนวทางในการป้องกันกับใครหลายคนได้เช่นกันนะฮะเอาเป็นว่าหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ